ถ้าเรามีงบ 25,000 บาทเนี่ย จะเปลี่ยนรถกระบะธรรมดาธรรมดาให้ดูเท่ในสไตล์ที่เขาเรียกว่า American Clean ได้ยังไง หัวใจสำคัญก็คือการเปลี่ยนลุคภายนอกให้ดูดุดันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งข้างประตู มือจับประตู แล้วก็มีซุ้มล้อสีดำที่ได้ feel มาจากรุ่น Overland เลยอ๋อแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าสีดำเงาที่ฝาท้ายด้วยนะ จุดนี้แหละที่ทำให้รถดูแพงขึ้นมาทันทีเลย โอเค นอกจากความหล่อแล้วนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานที่ต้องมาคู่กัน เขาจะเพิ่มของที่ใช้ได้จริงเข้ามาด้วย อย่างเช่น แผงกันสาดกระจก อันนี้ดีเลย เวลาฝนตกก็ยังแง้มระบายอากาศได้ แล้วก็มีฝาถังน้ำมันดีไซน์ใหม่ช่วยกันรอย และที่เด็ดเลยคือ ฝาท้ายกระบะครับ มันมาพร้อม bed liner แถมยังมีโช้คผ่อนแรงด้วยนะทำให้เปิดปิดง่ายขึ้นเยอะเลย เออ แต่ว่าภายในคันนี้ยังเดิมๆนะครับ ไม่ได้แต่งเพิ่ม ด้วยงบที่จำกัด คุณก็เปลี่ยน Travo ตัวเริ่มต้นให้มีสไตล์เฉพาะตัว และใช้งานได้ดียิ่งขึ้นด้วยอะไหล่แท้จาก Toyota Accessories เลยครับ มันก็จะพอดีเป๊ะๆ แล้วก็ไว้ใจได้เรื่องคุณภาพ